มาส่งของนะครับ มาส่งของแล้วก็ ส่งจริงนะครับ พระที่ส่งไปนะครับ ผมรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ ตรงปกนะครับ ตรงปกนะครับ นี่คือหลักฐานนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ นะครับผม ผู้ส่งนะครับ นะครับผมนี่นะครับ ชื่อผมนะครับผู้ส่งนะครับ ตรงปกนะครับ เราก็รับประกันแท้นะครับ เป็นพระแท้นะครับ ทุกรายการนะครับ นะครับ นะครับผม ผม ไม่ถ่ายให้ชัดนะครับ แต่ว่าส่งแน่นะครับ เอาแต่ชื่อผู้ส่งนะครับ นะครับผม ครับ ก็นี่นะครับ นะครับ ส่งนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่เมตตานะครับ นะครับผม ส่งจริงนะครับ ส่งจริง รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ ทุกรายการนะครับ นะครับผม ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ มีโอนนะครับ ใครเข้ามาก็จะเข้ามาในกลุ่มผมนะครับ กลุ่มไลน์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ